ทำไม หาคำตอบไม่ได้คำว่าเบื่อเนี่ยบางครั้งมันหาคำตอบไม่ได้ บางทีมันโดดเดี่ยว โดดเดี่ยวเกินไปก็เบื่อได้
เหมือนที่มาเป็นตอนนั้นเหรอ
เออมันโดดเดี่ยวเกินไปมันก็เป็นไปได้อย่างกับ อย่างอย่างที่มาเล่าถึงเมื่อคืนเนาะว่าเรื่องของ
อ่า
เรื่องของการเบื่อเนี่ยมันมันก็มีหลายๆอย่าง มันปรึกษาใครไม่ได้มันพูดกับใครไม่ได้แต่เราเหมือนที่ ต้องทนอยู่กับ อารมณ์ที่กระทบแบบเดิมๆซึ่งเราหนีไม่พ้นอ่ะเข้าใจไหม อารมณ์เดิมๆเดี๋ยวก็ คือ คือเราหนีมันไม่พ้นอ่ะหนีมันไม่พ้นกับอารมณ์ที่เราไม่อยากเจอแต่เราก็หนีมันไม่ไม่ไม่พ้น มันก็เกิดอาการเบื่อ พอเบื่อแล้วเราอยากจะ หาอะไรใหม่ๆที่ที่คลายความเบื่อมันมันมองไม่ได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือมันที่พูดถึงเมื่อคืนกับคนที่อยู่จุดนี้อ่ะถ้าไม่มีเพื่อนไม่มี กัลยาณมิตรที่ดีเนี่ย
เซ
พลาดได้
พลาดได้
พลาดที่ ทำร้ายตัวเองลำดับแรก พลาดต่อกิเลสที่มากระทบ จริงๆแล้วกิเลสที่มากระทบนั้นเกิดจากความเหงา กับความที่รู้สึกเบื่อ คนที่เหงาเบื่อ เอ่อไม่มีเพื่อน ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิต ช้อปปิ้งกิน แล้วก็ไม่ใช่ช้อปปิ้งก็ไม่ใช่กินก็ไม่ใช่
อืมอืม
คืออะไรจริงๆแล้วเรา อยากได้เพื่อนนะเพื่อนที่เข้าใจเรา
อืม
แต่เราก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไม ทำไมเราอยากได้เพื่อนแล้วเพื่อนก็ไม่เข้าใจเราเพราะเรา เป็นทางจิตวิญญาณแล้วเราจะหาคนที่แบบเรายาก
เข้าใจแล้วยาก
ยาก
ความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆมา
อืม
เออมันยาก
พูด
แล้วทำไมไม่คุยกันสองคน
พูดกันไม่รู้เรื่อง
เออมันพูดกันไม่รู้เรื่องอืม
ไม่รู้เรื่อง
เออไม่จิตวิญญาณทั้งคู่ทำไมคุยกันไม่รู้เรื่องวะ
คือจริงๆอ่ะเหมือนกับ คนพวกนี้มันต้องทนนะทนกับ
เอา
ให้มันผ่านมันต้องแต่มันต้องผ่าน
เอาของเจ้าปู่ถ่ายไหม
อืม
มันต้องผ่านอะไรอย่างเงี้ย
เอาจิตวิญญาณทั้งคู่ทำไมคุยกันไม่มันคนละแบบอ่ะ
ไม่รู้
มัน มันต้องการ ประสบการณ์ มันต้องการประสบการณ์ แล้วก็ถ้าเรามีประสบการณ์แล้ว สักสักวันหนึ่งเราผ่านอะไรไปได้เราจะเข้มแข็ง ตอนนี้เรายังไม่เข้มแข็งไง
ถึงจะจิตวิญญาณเหมือนกันแต่ความรู้สึกว่าคนละอย่างกันอยู่ดีอะ
อืม อย่างที่มาพูด
อืมเป็นใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะแต่อยากเปลี่ยนแต่ก็
ไม่อยากคุยกับใคร
มันไม่อยากคุยเพราะบางครั้งเราตัดสินเลยว่าเราคุยกับใครใครก็ไม่รู้เรื่องกับเรา
เออตัดสินไปเลย
เออเป็นอย่างนั้นเพราะไม่รู้จะพูดอะไรเพราะมันมันยากที่คนที่จะเข้าใจใช่ไหมอืม
มันเป็นตัวมันเอง
อืม
ชิมเลยค่ะอันเนี้ยเอาชิมเลยชิม
แล้วมันก็
อ้าวแบบนี้มันก็คือเข้าข่ายซึมเศร้าสิแม่
มันไม่ได้ซึมเศร้านะแต่ว่า
ถ้าไม่คุยกับใครเลย
มันเป็นภาวะที่เราต้องเจอแล้วเราก็จะจะไม่ต้องเข้าใจมันแล้วก็ปล่อยวางมันแล้วมันก็จะผ่านไปให้เราเรียนรู้แต่ถ้าเราผลักไสมันเราจะทุกข์
อย่าผลักไสมัน
เราอืมถ้าเราแค่รู้มันแล้วก็เข้าเข้า
ปล่อยมันแป๊บเดียว
อืมอืม
เราก็ไปทำอย่างอื่น
อืมอืมอืม
ก็พยายามไปทำอย่างอื่น
อืม
รู้แต่อยากเปลี่ยน
อืมเออ
<laughs>
อยากเปลี่ยน
อยากเปลี่ยนแต่ว่า
อยากจะ มันเล่นไม่ได้
มัน
สมองก็ยัง วกวกวกอยู่นั่นแหละวกวกวกกลับมาเหมือน
ใช่มันเป็นปกตินะที่มันจะต้องวกอยู่แล้ว
เวียดนามใช่ไหม
เออ อันนี้เขาเรียกว่ารู้สึกกระทบปุ๊บเราไม่ happy ปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านก็ได้หรอกแล้วเดี๋ยวก็สร้างอารมณ์ตัวใหม่คือ happy
อันนี้กินยังไง สลัดนี่ไง
น้ำสลัดนะคะ
ราดเลยราดเลย
นั่นเลย
ราดเลยแล้วก็ให้คลุก
เราต้องกินสลัดไหมล่ะ <laughs> อ่า เนื้อย่างจิ้มแจ่วโอ้แม่ โทษนะครับแม่ เอา
เอาชม
ไว้ที่แม่เหรออืม
เอาน้องตักเยอะๆน้องชอบ
อืมน้องน้องชอบ
อันจะไม่กรอบ ไปชิมเนื้อดูสัก
เอาเลย
มา